นะครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับกับวันนี้นะครับนะก็มาไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวันนี้นะครับพามาดูนะครับรถเก๋งนะครับค่าย HONDA นะครับรถเก๋งค่าย HONDA ตอนนี้นะครับที่ คิงคองบิ๊กคาร์ เรานะครับมีทั้งหมดสามคันด้วยกันนะครับสามคันนะครับมีเจ้านี่นะครับ Honda brioamaze นะครับเป็นโฉมล่าสุดนะครับโฉมล่าสุดนะครับกับ Honda brioamaze นะครับและ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับนะโฉมนี้นะครับและ อีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันเป็น Honda City นะครับ Honda City นะครับนะอ่ะ สวยๆทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปพาชมกันนะครับก็ขอฝากช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเผื่อใครอยากได้ Honda City สวยๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับนะที่ คิงคองบิ๊กคาร์ เรามีให้เลือกอยู่สามคันด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับหรือว่า รุ่นพี่นะครับคนรองแล้วกันนะครับเพราะคนโตเขา ผมให้เป็น Accord ละกันนะครับนะ Accord ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ก็จัดให้ได้นะครับเรามีบริการ จัดซื้อจัดหานะครับตามสเปคที่คุณลูกค้าอยากได้นะครับนะอยากได้รถอะไรนะครับ คุยกันนะครับทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับนะ บอกเลยว่าเฮียเราจัดหาให้ สวยๆงามๆถูกใจแน่นอนเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ารถแต่ละคันนะครับภายนอกภายในนะครับเป็นยังไง ราคา โอเคไหมนะครับถูกใจหรือเปล่านะครับนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันเลยดีกว่านะครับกับ เจ้าจิ๋วนะครับเจ้าจิ๋วนะครับ คันนี้นะครับ Honda brioamaze นะครับ Honda brioamaze เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ สีขาวสวยเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการทำสีใดๆสักชิ้นนะครับ สวยเดิมนะครับสภาพดีมากนะครับวิ่งน้อยด้วยนะคันนี้นะครับนะนี่นะฮะมากับโคมไฟหน้าดวงโตๆแบบนี้นะครับหลอดภายในมีการปรับเปลี่ยนมานะครับจากเจ้าของเก่านะครับแอบซิ่งเล็กๆนะครับแอบซิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับนะ นี่นะครับ กระจังหน้านะครับโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับนะ นะครับนี่นะครับ นะแล้วก็ช่วงด้านล่างนะครับระบายอากาศนะครับนะ แผงระบายอากาศนะครับกระจังหน้านะครับ แล้วก็กันชนด้านหน้านะครับดีไซน์นะครับเป็นแบบรังผึ้งนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างมีชายด้วยนะครับนะกัน ผงหินกระเด็นนะครับ นะ ถัดมาด้านข้างครับ ล้อนะครับเป็นล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ ซี อี ยี่สิบแปด นะกับยางลายซิ่งๆนะครับ ยางยี่ห้อไลเดนนะครับ นะหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบนะครับอันนี้ นะ นี่ครับด้านข้างครับสวยๆนะครับ brioamaze นะครับเป็นรถ ซีดานนะครับสี่ประตูนะครับนะถ้าเป็น Brio เฉยๆเนี่ยจะเป็นห้าประตูตูดตัดนะครับ อันนี้ก็จะได้พื้นที่ในการ วางสิ่งของมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็น Brio ธรรมดาเนี่ยจะแบบวางได้นิดเดียวนะครับนะ เจ้านี้ก็จะแบบมีพื้นที่วาง เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะ อ่ะเรามาดูอื่นๆกันดีกว่านะครับไฟท้ายนะครับ ก็ทรงคล้ายๆปีกนกเนาะสวยๆนะครับ ด้านในมีการเปลี่ยนหลอดมานะนี่นะฮะด้านในนะครับ อ่านี่ครับเพจนะครับ brioamaze นะครับคิ้วโครเมียมสวยๆนะครับ นะ มี car park sensor สองจุดนะครับนี่นะครับ นะแล้วก็ท่อนะครับ นี่นะท่อปลายไดไทเทเนียมนะครับปลายไทเทเนียมอาร์ต ท่อซิ่งนะครับนะก็เป็นสำนัก ท่อแต่งรถซิ่งนะครับอยู่ที่กรุงเทพเนาะ ก็รู้จักกันนะครับในหมู่ คนที่ชอบเล่นรถนะครับ นะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับนะหรือว่าใครเข้ามาดูทีหลังก็เนาะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มี ดีมีทีเด็ดแน่นอนนะครับนะอ่านี่นะฮะ บานประตูนะครับสวยๆนะครับ ตัวรถเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับกลิ่นใหม่นะครับ นะ นี่นะครับ แผงควบคุมประตูนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนะนี่ครับ สวยงามนะครับริ้วรอยไม่มีนะครับ นี่นะพวงมาลัยนะครับกระชับนะครับ นี่นะครับ เป็นสามก้านนะมีระบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ ปรับเครื่องเล่นนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกันต่อนะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะครับไม่มีขาดเย็บเก็บงานใดๆนะครับ สวยสภาพดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูกันหน่อยนะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะ โทษทีนะครับแบตหมดนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะนี่ดูป้ายก็ได้นะครับนี่นะ คันนี้รุ่น หนึ่งจุดสอง วี นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับไมล์น้อยนะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์ สองหมื่นสี่พัน นะครับกับราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุณได้รถเก๋งยี่ห้อ HONDA นะครับ เอาไปขับขี่ใช้งานนะครับนะก็ โอเคเลยนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับปีใหม่ๆนะครับใหม่น้อยๆนะครับนี่นะ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับออกแบบมาสวยดีนะครับนะผมชอบนะ นะครับตรงกลางเป็นจอดิจิตอลนะครับ แต่เปิดไม่ได้นะครับโทษทีนะแบตหมด <laughs> แบตรถหมดนะครับไม่ได้จำไว้นะครับขออภัยด้วยนะ นี่นะครับ โอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิด ดูพื้นที่สัมภาระด้านหลังกันสักหน่อยดีกว่านะครับที่ผมบอก นะครับว่ารถอีโคคาร์เนี่ยก็เป็นรถไซส์เล็กเนาะบางคนก็แบบว่า มันจะพอทุกของหรอใช่ไหม อันนี้นี่ก่อนจะไปดูห้องเก็บสัมภาระให้ดู ห้องโดยสารด้านหลังก่อนนะครับนะก็นั่งได้โอเคอยู่นะนี่นะครับ ไม่ได้ถึงกับแคบแบบว่านั่งอึดอัดนะก็ยังโอเคนะครับนั่งได้นะ นี่นะครับตรงนี้ก็ช่องใหญ่เนาะใส่น้ำ แบบว่าไซส์ขนาดใหญ่ได้อยู่นะครับสำหรับ brioamaze นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายดูกันหน่อยนะครับ นี่นะครับนี่นะฝาท้ายนะครับ ผมว่าก็กว้างอยู่นะนี่นะครับนี่ข้อศอกผมนะ เนี่ยยังไปได้อีกนะครับ ผมสูงร้อย หกสิบแปดนะ เนี่ยนะครับ ก็ยาวอยู่นะ นะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้อยู่นะครับ นะ นี่นะครับสวยๆเดิมๆโรงงานนะครับ โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ brioamaze สามแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ได้นะครับ ฟรีดาวน์ได้ส่ง หกพัน ปลายๆนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับ หกพัน ปลายๆเจ็ดสิบสองงวดนะครับ ใครสนใจชอบก็มาดูมาชมคันจริงกันได้นะครับ นะ นะครับ อ่ะคันถัดไปนะครับเป็น Honda Civic นะครับ Honda Civic นะนี่นะครับ คันนี้เป็น civicfc นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เป็นตัว อี แอล นะครับ หรือว่าตัวท็อปของเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองนะครับ นะ สวยๆนะครับนะ นี่นะครับ ชุดไฟหน้านะครับ เป็น หลอดโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daytime running นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนกลางวันนะ กลางคืนเปิดไฟสวยมากเลยนะครับ นะกระจังหน้านะครับ โครเมียมนะครับ ตัดยาวเลยนะครับ ถึงโคมด้านบนนะครับ นะสวยๆนะครับ ด้านล่างนะครับ สปอร์ตนะครับ นะไฟตัดหมอกนะครับ นะสวยๆครบๆนะครับ กับการดีไซน์ของ HONDA นะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ นี่มีไฟ ตรงนี้นะครับ บางท่านก็เป็นลักษณะไฟเลี้ยวนะครับ บางท่านก็ติดเป็นไฟส่องสว่างนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่คันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้แก้ไขอะไรนะ ล้อนะครับ เป็นล้อ อลลอยนะครับ ทูโทนนะครับสองสีนะครับ สีดำปัดเงาแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ นะเดิมๆสภาพดีจากโรงงานนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ กระจกข้างนะครับ นี่มีไฟเลี้ยวเล็ก ๆ นะครับ แอล อี ดี นะครับ สว่างๆแน่นอนนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ มีปุ่ม keyless นะครับ เอาไว้ปลดล็อกนะ นะครับ ด้านข้างนะครับ คิ้วกระจกประตูนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ให้ความหรูหรานะครับสำหรับ การใช้งานนะครับ ถัดมาในด้านท้ายนะครับ ไฟเอกลักษณ์นะครับ ไม่มีใครเหมือนนะครับ นะเป็นตัว C แบบนี้นะครับ ตัว C หรือคล้ายๆก้ามปูนั่นเองนะครับ สวยงามนะครับกับดีไซน์นี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ฝาสวยๆนะครับ นี่ กล้องมองหลังนะครับ ปรับได้หลายทิศทางนะ เดี๋ยวผม ทดลองให้ดูนะครับ ในรถนะครับนะคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดรถดูกันหน่อยดีกว่านะครับ ภายในนะครับ อ่ะเรามาดูภายในกันนะครับคันนี้ นี่นะครับบานประตูนะครับสวยๆเลยนะครับนะสมกับการเป็นตัวท็อป หนึ่งจุดแปด นะครับ นะแผงประตูนะครับมีระบบ ควบคุมไฟฟ้านะครับนะนี่นะครับ กระจกนะครับ กระจกข้างนะครับ ล็อกรถนะครับนะ ที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติอยู่ที่ตัวรถนะ แต่ Honda Civic โฉมนี้นะครับ อยู่ที่บานประตูนะ มีการย้ายมานะครับ นี่เก๋ๆเลยนะครับ ดูนะครับ ไฟ คอยจะสตาร์ทอย่างเดียวเลยนะครับ นะนี่นะครับ กดปุ่ม start นะครับนะ push start นั่นเองนะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ถัดมาครับเบาะนะครับเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับสวยๆสภาพดีนะครับ มีตัดเคฟล่านิดหน่อยนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับปรับนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับ Honda Civic นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มหนังนะครับ นะดีไซน์สวยๆนะครับ มี Cruise Control นะครับนะล็อกความเร็วนะครับ และ ปุ่มต่างๆมากมายนะครับ ในการควบคุมเครื่องเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะ หวังว่าจะติดนะครับ <laughs> ต้องติดสินะเห็นไหมฮะ นี่ผมชอบหน้าจอค่ะนะ แบบเด้งมาวิ่ง ดูมีอะไรดีนะครับนะ ก็คันนี้นะครับเป็น Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล รถปี สองพันสิบหก นะครับ ไมล์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะ อ่านี่นะครับ บริเวณคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางนะครับ นี่นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ นะสำหรับชุดเครื่องเล่นนะครับ มีเมนูเมนูเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ ลองไปใช้ดูนะครับนะ นี่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ภาษาไทยเนาะรองรับบลูทูธ นะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตรงนี้ก็มีช่องวางของได้นะครับ นะก็ลึกพอสมควรเลยนะ ตำแหน่งเบรกเอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ เกียร์นี่นะ นะครับ เป็นขั้นระหว่างกลางนะครับ เห็นไหมครับนะตรงเนี้ย นะคืออันนี้คือผู้โดยสาร ด้านหน้านะครับ นะตรงเนี้ยขั้นกลางหมดเลยนะครับนะ นี่นะครับยาวๆแบบนี้นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับนี่มีพอร์ตต่างๆนะครับ เสียบเห็นไหม นะครับเดี๋ยวมุดก่อนนะครับ มุด อึ๊บ อ่านี่นะครับเห็นไหมเอ่ย นะครับ ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนะเอาไว้เชื่อมต่อดูหน้าจอนะครับ แบบชัดๆนะครับนะไม่ว่าจะภาพหรือเสียงนะครับ เสียบต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ชัดแจ๋วแน่นอนนะครับ แล้วก็ พอร์ตเอาไว้สำหรับชาร์จ โทรศัพท์นะครับ ส่วน power outlet อยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับนะเอื้อมไปอีกนิดนึงครับ ตรงนี้ก็วางอะไรได้หน่อยนะครับนะแอบแอบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ถัดมานะครับ ย้อนไปแถวๆเกียร์อีกทีนึงนะครับ ก็มีนี่นะปุ่ม Econ นะครับ เอาไว้ ประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับนะแล้วก็ปุ่มเบรกมือนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่ต้องแบบว่ามาคอยดึงอยู่นะครับอื้ออื้ออะไรนี้ครับ กดทีเดียวนะครับ จบเลยนะ สบายๆนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เบามากเลยนะ คุณผู้หญิงน่าชอบกันนะครับ นะ สบายๆนะครับ ตัวนี้ก็ช่องเก็บของนะครับ วางแก้วน้ำ ตัวนี้ก็มี ช่อง ยู เอส บี นะครับ เสียบไฟได้อีกที่หนึ่งนะครับนะ แอบไว้แบบ เก๋ๆมากเลยนะครับนะแอบนะครับ นะโอเคนะครับสำหรับ ด้านล่างหลังคานะครับ ก็สะอาดสะอาดนะครับ สวยๆนะครับ มีไฟเพดานตรงกลางนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ แบ่งสองฝั่งนะครับ มีลำโพงตรงนี้นะ แล้วก็ ที่บังแดดมีกระจกนะครับ ผิวสัมผัสดีนะครับ ผิวสัมผัสดีนะ นุ่มๆนะครับ เหมือนหมอนเลย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ ห้องโดยสารด้านหลังกันสักหน่อยละกันนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะ นะครับ รถเป็นรถทรงค่อนข้างเตี้ยนะครับสำหรับ Honda Civic นะครับ นี่นะเบาะที่นั่งนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ สวยๆสภาพดีนะครับ ตรงนี้ก็ มีที่พักแขนนะครับ วางแก้วน้ำได้นะ นี่นะครับ โอเคนะครับ กับรถคันนี้ คันนี้เราขายอยู่ที่ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสน สามหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ ถ้าฟรีดาวน์เจ็ดสิบสองงวด ค่างวดก็ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน นะครับ สวยนะครับคันนี้นะ อ่ะโอเค คันสุดท้ายแล้วนะครับ กับวันนี้นะครับ กับคันนี้นะครับ Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ออโต้ ล่าสุดเราปรับราคานะครับ ลดลงมานะครับ จาก สามแสนหกหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ กับดีไซน์โฉมนี้นะครับ นะคม เหลืองๆนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราจัดการขัดให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราขัดให้ใหม่นะครับ ล้อใส่ตอนนี้เป็น ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ กับยางใหม่ๆเลยนะครับ นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขัดสีให้ใหม่รอบคันนะครับ บอกเลยว่าสวยแจ่มแน่นอนนะครับ ขัดสีให้รอบคันนะครับ นะนี่นะฮะ ครับ เดี๋ยวเราดูด้านในกันดีกว่านะครับ กับรถคันนี้นะครับ คันนี้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เบาะนะครับ ตอนแรกเป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับ เราได้ทำการ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับนะนี่นะ กิบๆกันเลยนะครับ เย็บใหม่นะครับ สวยๆนะครับนะ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับนะลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของแผง ควบคุมประตูนะครับ นี่ครับสครับเพจเงาแวบอยู่เลยนะครับ นี่นะปุ่มต่างๆครับอีคอนนะครับ ปรับกระจกข้างนะครับ พวงมาลัยสามก้านนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ สีส้มๆแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ชุดวิทยุเครื่องเสียงนะครับนี่ฮะ เป็นดีไซน์ออกนำด้านนะครับนะก็เก๋ๆดีนะครับ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ พัดลมแอร์นะครับ มือหมุนแมนนวลนะครับ มีพอร์ตอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยู เอส บี แล้วก็ power outlet นะครับ วางแก้วน้ำเกียร์ ออโต้นะครับนะ นี่นะฮะ เพดานนะครับ ไฟอยู่ตรงกลางนะครับนะไฟเพดานนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ก็ กว้างอยู่นะครับ ส่วนเบาะก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เบาะตำแหน่งเบาะสูงกว่า Civic นะครับ นะนั่งสบายนะครับนะ นี่นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ นะทำความสะอาด ใหม่หน่อยบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับ กับรถ HONDA นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ได้เบาะหนังแบบนี้นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับผ่อน หกพัน กว่าบาท อ่ะซิตี้ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะโอเคนะครับกับวันนี้นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ออโต้นะครับเบาะหนัง ลดราคาล่าสุดเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่ง หกพัน ปลายๆฟรีดาวน์เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ คันนี้นะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก นะครับ กับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ส่งงวดละ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน นะครับ เจ็ดสิบสอง งวดนะ และสุดท้ายนะครับกับ Honda brioamaze นะครับ หนึ่งจุดสอง วี นะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์ สองหมื่น เท่านั้นนะครับ กับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองมาเลือกดูมาชมกันได้นะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ฝาก Honda ทั้ง สาม คันนี้ด้วยนะครับ ถูกใจคันไหนทักสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ ไลน์ แอดของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ